จีจีน่าจ้าจ้าจีจีน่าจ้าจ้าจ้าจีจีน่าจ้าจ้าจีจีน่า
น่ากินไหมแต่ว่าร้อนใช่ไหม
น่ากินอันนั้นก็น่ากินแต่อันนี้ก็น่ากินค่ะ
ว้าวจีน่าเชฟมีอะไรจะคุยด้วย
ขา
ถึงผมจะไม่เชฟไม่ใช่
ชีวิตกู
มัมซีโสซื่อเก๋เรากายไหลจีสีไหลปีเอ็งเอ็ง
แปลว่าอะไร
เป็นภาษาจีนกวางตุ้ง
ผมเป็นคนจีนไม่รู้เลย
ไม่จริง Yes Chef โอนะเตง วันนี้ครับเชฟของผมที่จะพามาเนี่ยเป็น KCG Ambassador Chef ครับชื่อว่าคุณเขาชื่อเป็นภาษาอังกฤษชื่อว่าคุณ
ไม่มี
ไม่มีเพราะว่าเขาไม่ชอบให้เราเรียกว่าคุณชื่อว่ามิสเตอร์
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเชฟ วิลเมนลีออง เชิญครับ คุณรู้อยู่แล้วคุณต้องเดินเข้านี่
แล้วมันถ่ายแล้วเหรอ
นี่ถ่ายแล้วฮะ
เออเลยครับ
How are you today?
Very good พูดไทยได้
เอาเหรอ ก็ไม่รู้ก็เห็นว่าชื่อแบบ ชื่อวิลเมนนี่มันเป็นภาษาอะไรฮะ
ภาษาอังกฤษเลยครับ
ภาษาอังกฤษ
ครับ
มีชาติไหมแบบเป็นลูกครึ่งสิงคโปร์ใช่ไหมเชฟ
ไม่ได้ลูกครึ่งอ่ะก็สิงคโปร์ 100%
เป็นสิงคโปร์ 100% อ๋อมีคือก็เป็นภาษาสิงคโปร์
ครับ แต่หัวใจไทยนะ
หัวใจไทยเพราะว่ามีภรรยา
เป็นคนไทย
เป็นคนไทยเอาละฮะวันนี้ดาราเชิญของเราถือว่าเขานี่มาแบบสับๆนะฮะเป็นเจ้าแม่
ครับ
TikTok แล้วก็ชอบแบบใส่เสื้อผ้าบิกินี่อยู่ตามโขดหินต่างๆที่กลายเป็นข่าวใหญ่โตแล้วนะครับ เขาจะเป็นใครไม่ได้นอกจากจีน่า จีจีน่าจ้าจ้าจีจีน่าจ้าจ้าจ้าจีจีน่าจ้าจ้าจีจีน่า โดเรมาคอม โดเรมาคอมดามาคอมมัมคอม และละอันนั้นมันเลมอนเนละละมาละมันเนละเละ
อันนี้รายการทำอาหารหรือเปล่าครับ
อ้าวแบบ รายการทำอาหาร She's model
Yes, I know, I know, I know.
เป็นนางแบบ
ครับ
โสดอยู่ตอนนี้
เหรอครับ
โสดอยู่
ผมไม่โสดครับผมมีเมียแล้ว
จริงเหรอฮะไม่ได้บอกว่าเสียดายไหมหน้าสวยๆอย่างนี้เขาแบบ
ครับ เออน่ารักดีน่ารักดี
ไม่มีใครเนา
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับครับ
ะ
ค่ะ
จีน่าปกติทำอาหารบ่อยไหม
เมนูไข่เนี่ยทำได้ทุกเมนูไข่ดาวไข่เจียวไข่ตุ๋นไข่ต้มไข่ลวกได้หมด
อ๋อเป็นเมนูไข่ทั้งหมดเลย
ใช่เพราะว่าชอบกินไข่ชอบกินแป้ง
หน่วยก้านเราได้นะวันนี้มาเจอเชฟวิลเมนต์
ได้
เมนูในวันนี้เชฟคือเมนูอะไรครับ
แพนเค้กอบหม้อหุงข้าว
เฮ้ย
หม้อหุงข้าว
เดี๋ยว
กับแพนเค้ก
ครับ
ไม่ได้ทำในกระทะเหรอฮะ
ไม่ครับเหมือนเชยครับค่อยกระทะ
อ้าวคุณเคยเจอไหมแพนเค้กอบและหม้อหุงข้าว
เอ้า ไม่เคย เพราะเจอพี่แพนเค้กตามเวทีตามละครอะไรเงี้ย
ค่ะเจ๊
ใช่แพนเค้กรู้จักไหมแพนเค้กมิสทีไทยแลนด์
ผมต้องหัวเราะไหม
อ้าว เอาแล้วเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแพนเค้กที่ใช้หม้อหุงข้าวทำเนี่ยมันจะมาเป็นยังไง
สินค้าของ KCG นะจะมี four cheese นะครับ shredded นะครับกับเนยนะครับใช้เนยจืดก็ได้เนยเขาเรียกว่าเค็มก็ได้
อืม เค็มก็ได้
ได้หมดนะครับ
I love ในเค็ม
แล้วนอกจากนั้นจะมีเรื่องของ product ของ KCG จะเป็นแพนเค้ก mix
อือ
ครับ
3 ตัวนี้
หือ
เรามีชีสให้แล้ว
เบอร์
โอเค
เรามีเนยให้แล้วเรามีไข่ให้แล้วแต่ยังไม่มีใครหอมเราเลยอ่ะ
โอ้ย ไปเริ่ม
เทปแรกเนี้ย
โอเคง่ายๆครับแป้งนะครับประมาณ150
150 บาท
150 บาท
กรัม
<laughs> อุ้ยโทษทางเดียวกันเลยเธอเล่นเลย
150 กรัมครับโอเค
โอเคค่ะ
ใส่เข้าไปที่ใส่ไปก่อน
ใส่ไปก่อน
นม150
คุณฟังเขานะคุณต้องทำตามเขานะ ทำแพนเค้กกินบ่อยไหมปกติ
ไข่ฟองหนึ่ง
ไม่เคยทำเลย
ไม่ค่อยทำเลยเหรอแพนเค้ก
ไม่เคย
ผมเป็นเมนูที่ง่ายนะ
ใช่
ยิ่งถ้ามีผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยยิ่งง่ายประหยัดเวลาประหยัดทุนแรงด้วยเนาะเชฟเนาะ
What What อุ้ยโทษปีกไข่ไม่ใช่
เปลือกไข่ เป็นแคลเซียมได้ไหมเชฟถ้าเอาเปลือกไข่ลงไปด้วย
ได้ครับกินเองครับผมไม่กิน
กินเองผมไม่กิน รู้เลยว่าไม่ทำอาหารเท่าไหร่ในการ
นี่ทำอันเนี้ยหอ
กวน
ใช่ครับ
มมากหอมมาก
แล้วก็ตี
แล้วก็ตีเหรอ
กินได้เลย
ยังไม่ใช่สิตีอันนี้
ไม่ใช่
กินได้เลยอร่อยแล้ว
เชฟรักกันจริงปะเนี่ย
โอเคดูดิเวลาเราทำอาหารคาวนะครับแป้งเค้กสมมติเรารู้สึกว่าออกมามันเหลวไปนิดนึงใช่ไหมอันนี้ประสบการณ์แล้วนะครับเก๊ใส่นิดนึงเชฟเวอร์เมอร์นะชอบเขาเรียกว่าเข้มข้นหน่อยหนึ่งเขาเรียกว่ามันไม่ใช่ฟูฟูอ่ะ
อ๋อถ้าเกิดใครที่ชอบแบบแป้งหนาแน่นเนี่ยให้ใส่แป้งเพิ่มเข้าไป
ใช่ครับ
จาก150อาจจะเป็น200
ใช่ใส่เองครับ
นึกว่าเชฟจะแบบว่าตามแบบว่าคอยตามอ่ะคือลื่นเข้าไปเชฟบอกใส่เองครับ
อ้าวนึกว่าจะให้ใส่ให้ด้วย
ผมจะพูดแล้วแต่ไม่ทันพิธีกรพูดไม่หยุด
ไม่ทัน
โอเคเสร็จแล้วนะครับเราจะใส่เกลือพริกไทยหน่อยนึง
นี่คุณเสร็จยังไง
เกลือ
ใส่พริกไทยกับเกลือด้วยเหรอครับ
ทำไมอ่ะเชฟเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ครับ เพิ่มรสชาติเข้าไปที่แพนเค้ก mix
อ้าวเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย
แพนเค้กใส่พริกไทยไม่เคยรู้เลย
นี่นู่น
เอา
คุณอย่าไปแย่งของเชฟเขา
อันนี้ของผม
โอ้คุณมี station ของคุณเขาก็เป็น
เราไม่ได้ดูเลยอ่ะ
station ของเขา
อุ๊ยใส่เยอะไปอ่ะทำไงดีวะ
ไม่เป็นไรก็เค็มไป
เชฟไม่ได้อยากจะบอกจีน่า
บอกอะไร
ถึงผมจะไม่ใช่เค้กที่นุ่มฟูพูดตามผมถึงผมจะไม่ใช่เค้กที่นุ่มฟู
เธออะไรจำไม่ได้
ถึงผมจะไม่ใช่เค้กที่นุ่มฟู
เธอผมเอ้ย
ถึงผม
ถึงผม
เชฟอ้าปากตามผมจะไม่ต้องออกเสียงจีน่าเชฟมีอะไรจะคุยด้วย
ขา
ถึงผมจะไม่เชฟไม่ใช่
ชีวิตกู เฮ้ยถึงไหนแล้วอะ
ตีแป้งไม่เสร็จแล้ว
ใส่แล้วใส่สองอันนี้แล้ว
เสร็จแล้วตอนนี้ โอเคตอนนี้เอาหม้อหุงข้าวขึ้นมานะครับ อันนี้คือ Pure Butter ของ KCG นะครับ
เธอต้องตามไม่ทันนะเดี๋ยวตามไม่ทันนะตามเชฟไม่ทัน
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอเชฟ
แน่นอนอร่อยอร่อยต้องใส่เยอะๆคือหม้อหุงข้าว
กี่ก้อน 3ก้อน4ก้อนแล้วแต่
base เขาเรียกว่า base มันใหญ่ครับต้องเราพยายามใส่เขาเรียกว่าเนยนั้นมันทา เห็นไหม
ข้างๆรอบๆเลยนะรอบๆเลย
รอ อย่างนี้จะไม่ติดนะ
ได้
ไม่ใช่หน้าจ้ะรอบๆกระทะรอบๆหม้อ
เนยอโรลี่ของเรานะครับจริงๆมาจากออสเตรเลียนะครับตั้งแต่1869แล้วครับ
โอ้โห
เขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่เขาเรียกว่าเก่าแก่
ครับ
นะครับสมัยก่อนทุกๆคนใช้แบรนด์นี้หมดเลย
คุณภาพนี่ดีอยู่แล้วเชื่อถือได้อยู่แล้ว
อ๋อแน่นอน 100% ครับเชื่อมันการันตีครับ
นี่เราก็เลยมาทำเป็น นี่
โอเค
ต่อไป
ต่อไปนี้
ครับ
ง่ายๆเทเข้าไป
และเทเลย มันก็จะสวยงามเต็มก้นหม้อหุงข้าวของเราพอดี ต่อไปนะครับเราจะมาทำท็อปปิ้งกันนะครับระหว่างที่เรารอแพนเค้กของเราในหม้อหุงข้าวนะครับ
ง่ายๆเลยครับหยิบ plant base ขึ้นมา
plant-based ขึ้นมา
นะ plant base อันนี้นะแต่จริงๆอันเนี้ยใส่ไมโครเวฟก็ได้ทอดก็ได้กินได้เลยแต่วันนี้เราทำมาผัดเกสประมาณ
ครับ
5-6 ก้อนนะครับ6 ก้อนนะเราก็หั่นให้มันชิ้นเล็กๆอย่างนี้
หั่นเป็นไหมเนี่ยจีน่า
เป็น
นิ้วอ่ะ
หั่นพยายามหั่นไซส์เหมือนกันหมดนะครับ
โอ้โหจับก็ผิดแล้ว นิ้วอย่างนี้ไม่บังอย่างนี้จับมัน
อ๋อเหรอ
ใช้ตรงนี้บัง
วิธีการทำอาหารที่บ้านนะครับ
ค่ะ
ที่ไหนก็แล้วแต่เวลาผัดของนะครับกระทะต้องร้อน
ครับ
ค่ะ
วิธีการรู้ร้อนไม่ร้อนนะคือมือเอามือจุ่มเข้าไป
เอามืออัง
เฮ้ย
เอามืออังเฉยๆอัง
เอาอ่างหรือแม่จุ่มเข้าไปนะครับ
มือไหม้เนี่ยเชฟ
แล้วเราก็ใส่เขาเรียกว่าน้ำมันมะกอก ก็เอา plant base ของเรานะครับ ใส่เข้าไปเนยใส่ที่หลังนะ
ใส่เข้าไป เนยใส่ที่หลังนะ
เนยข้างในจะมีนมนะสมมติถ่ายตั้งแต่แรกใช่ไหมครับมีโอกาสไหม้
ไอ้พี่พลอย
ยังไม่ไหม้เธอยังได้อยู่
โอเคโอนะเตงน้ำมันมันน้อยไปนิดนึงอ่ะ
ก็ใส่นิดนึง
เพิ่มอีกหน่อยเฮ้ยแค่นี้มันก็หอมแล้วนะ
ไฟกลาง
อันนี้มันหอมจริงๆนะ
ครับ
จริงๆก็คือกิน
ก็ผัดมาหอม
หมายถึงอันนี้หอม
แค่นี้เลยก็ได้นะ ใช่อยากหอมเธออะ อะไรอะเธอส่งไปมา
ไม่รู้
เล่นไปก่อน
เล่นไปก่อน
จริงๆยังไม่หอมเท่าไหร่เวลาใส่เนย KCG เข้าไปหอมกว่านี้อีก
นี่ สองก้อนสองก้อน
หอมก็ เนี่ยหอมแล้ว
จริงๆแล้วทำอย่างนี้กินแบบเป็นอาหารเช้าเลยเนาะ
ใช่
เหมือนปกติจีน่าชอบอาหารไทย
นมถ้วยหนึ่ง
ฮะ
แป้งข้าวโพดช้อนหนึ่งใส่เข้าไป
เอาแล้ว มันยังผัดอยู่ไม่เสร็จเลยยังทอดไม่เสร็จเลย
น้ำมันออกแม่เอาน้ำมันนะ
เอาน้ำมันออกนะด้านข้างนะเท
ยังไงพี่ทำให้หน่อย
ด้านข้าง ด้านข้างเนี่ยแล้วก็เท
อ๋อ
อุ้ยโกงเหรอไม่ได้เหรอโกงไม่ได้ไม่ได้เริ่มใหม่ตั้งแต่วิธีแรก เชฟไปแล้วฮะคุณยังคนไม่เสร็จเลยนะฮะเชฟเทใส่กระทะแล้ว
น่ากินไหมอันนี้แป้งข้าวโพดนะทำงานแต่เวลาร้อนใช่ไหม
น่ากินอันนั้นก็น่ากินแต่อันนี้ก็น่ากินค่ะ
ว้าวมีคนกินบ่อยหรือเปล่า
ไม่มีเลย
มีคนกินเยอะหรือยัง
ยัง
หรอแล้วมีคนกินใหม่หรือยัง
ยัง
แน่ใจ
แน่ใจ
อยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทย เป็นอาชีพเขาเกี่ยวกับ
หยุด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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หนวกหู
ไม่ใช่ไม่ใช่เชฟโอไหม
คุณจีน่าครับ
อ่ะ
Yes Chef Yes Chef
ใส่เกลือนะฮะ
ใส่เกลือ พริกไทย
แล้วนี่คือใส่เกลือได้หรือยังอะ
เชฟมันเหมือนคาโบนาร่าอะไรอย่างงี้เหมือนกันเนาะ
ใช่หมื่นคาโบนาร่าครับแต่เบา
เหมือนแบบ
เบาๆครับ
คือถ้าใครดูเชฟทำอย่างเดียวเนี่ยไม่ต้องสนจีน่ากับผมอะทำตามได้แน่ๆเพราะว่า
ง่ายครับ
เชฟทำดูแบบสบายๆ
แน่นอนเพิ่มความมันความหอม
กลิ่นดี ครับ
ค่ะ
เนย KCG ครับ
นี่
ใส่สุดท้ายนะครับ
ครับ
เอ๊ะ นี่เราใส่อะไรทำไมมันถึงมีไอ้ขาวๆนี่นะเอาแป้ง
แป้งข้าวโพด
เป็นข้าวโพดหน้าตาใกล้เคียงแล้วแต่คุณต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคุณต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆ
ข้าวโพด สองก้อนเหรอได้
เสร็จแล้วเราจะใส่ชีสเข้าไป four cheese ของ KCG ครับ
อยากอ้วนให้กินชีสแต่ถ้าอยากซีดให้กินเรา
ประมาณ2ช้อนโต๊ะประมาณนะครับประมาณโอเคใส่เข้าไป
ประมาณ2 ช้อนโต๊ะ
อันนี้ให้คุณจีน่านะ
อีกนิดนึงแล้ว ได้แล้วเดี๋ยวอีกนิดนึง
เราปิดไฟเลยปิดไฟเลย
เอาปิดไฟเลยปิดไฟ
ปิดไฟหมดแล้วค่ะ
ชิมหน่อยหนึ่ง
โอ้ย
หนูใส่ชีสได้ยังอ่ะ
เสร็จแล้วนะ
หมดเลย หมดเลยโอเค ลองชิมของตัวเองดู
เฮ้ยดีว่ะ
ต่อไปยังไงต่อครับเชฟ
ต่อไปนี้โอเคหลังจาก20-25 นาทีไปแล้วนะครับผมรู้สึกว่าอันนี้สวิตช์มันปิดแล้ว
ครับ
ค่ะ
แสดงว่าเรียบร้อย
โอ้ย
เป็นอย่างนี้ครับ
โอ้ย
ของหนูสวยกว่าของเชฟอีกอ่ะ
ใช่ครับไม่เข้าใจผมคิดว่าหม้อหุงข้าวมีปัญหา
คุยด้วย <laughs>
Yes Chef
ไม่เกี่ยวที่คนทำหม้อหุงข้าว
โอนะเตงโอนะโอนะโอ
โอ้ nothing โอ้ nothing อันนี้เราก็อีกท็อปปิ้งของเรานะครับ ใส่เข้าไปข้างบนเลยครับดูดิ
โอ้ยมันหนืดแล้วว่าเชฟ
ใช่ใช่ใช่ใส่เข้าไปตรงกลาง
อูน่าเฟรนช์ฟรายจิ้มกินได้เลยอย่างเงี้ย
ยังไม่เสร็จนะครับ
พิซซ่า ยังไม่เสร็จนะฮะ
อย่าได้หอมกว่านี้อีกนะครับเราจะใส่
เสียดายไหมจะดีตรงไหม
โฟชีสอีกครั้งหนึ่ง เป็นท็อปปิ้ง
สำหรับชีสที่เราใช้นะครับเป็นชีสจากอารารีนะครับของ KCG นะครับซึ่งโอ้โหเขามีมาเก่าแก่นานแล้วใช่ไหมเชฟ
ใช
มีมานานแล้วเนาะ
่ 1869
นี่โอ้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพเขาเนี่ยนะฮะมั่นใจได้แน่นอนว่าอร่อยชัวร์
ทีมงานบอกเมื่อกี้
หูหน้าตาน่าทานมากแล้วแบบชีสมันดูเกาะตัวกันแบบมันไม่มีไหลเยิ้มเลยอ่ะ
ใช่กำลังดีครับใช่ครับเบา
เนาะมันดุกดิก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 
ๆวัยรุ่นน่าจะชอบกินครับวัยรุ่น
ไอ้เต้าน่ารัก
เอ้ย
ก็แล้วแต่ซาวแต่งนะครับ เนี่ยดู
ตายมันเหมือนพิซซ่านะถ้าดูอย่างนี้แบบไม่รู้นะว่าวัตถุดิบมันคืออะไรเหมือนพิซซ่าเหมือนกันนะ โอ้ชีสเขาเยิ้ม
ชีสมันดีครับ เยอะมาก
ชีสเขาดีอยู่แล้วมันเยิ้มมันสวย เสร็จแล้วยกมือค่ะยกมือ Yes Chef
เสร็จแล้วค่ะ Yes Chef
โอไม่เตง
โอนะเต็ง
โอ
ออนะเอง
เค
นี่ข้างหน้านี้
ดูความแตกต่างกันก็รู้ว่าเชฟทำกับจีน่าทำเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูว่า โอไม้เตงนะ
ครับ
ชิมของเชฟดูก่อนดีกว่า
เชิญครับ
เชฟไม่มีสิทธิ์ชิมของตัวเองนะเพราะเชฟคุณเป็นคนทำนะแต่ผมกับจีน่าจะลองชิมว่าโอไม้เตงนะ
ที ครับไม่จริงครับ ครับ ครับ
โอเคงั้นหนู
ให้เกียรติจีน่าก่อน
ก่อนเลยนะ
โอ้โหคำใหญ่จริง โอไม้เตง
โอ้มาจัง
โอเหรอ
โอ้
จริงเหรอขอลองหน่อยเพราะว่าดูน่ากินตั้งแต่ตอนทำท็อปปิ้งแล้ว
เฮ้ยอร่อยมากเธอมันพอดีมาก
ลองดูนะ
แต่ว่า
เป็นไง
มันจะมีความแบบยืดหนุบๆนิดนึงอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
ลองดูไม่หวานมากแต่มันก็จะมีหอมไข่ข้างบนไข่แดงที่มันเป็นแบบ
แล้วมันไม่หวานมันไม่หวาน
นิดนึง
ที่เขาทำสไลด์ลงมาใช่ไหมแต่กินแล้วสดชื่น
ใช่ อ่ะลองดู ใช่แต่ว่าไอ้ดอกไม้ข้างบนน่ะ
กูไม่แดกแล้ว
ทำเลย
ดูชีสเขาได้เยิ้ม
ใช่ เป็นไง มันแบบ
ผมบอกว่าของน้ำ ของน้ำก็
ไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวก่อนลิ้มรสเชฟมันดีมากขออีกที
มาก่อนอย่างแรกนะ หอ
หอม
มชีสกับหอมเนย
ใช่
มันมาแล้วมันติดอยู่ที่เนี้ยมันติดอยู่ในปากตรงเนี้ย
คือท็อปปิ้งมันมีความเหมือนจะเป็นของคาวแต่แป้งก็มีความเป็นของหวานเธอแล้วมันเข้ากันดีมาก
แต่มันไม่ได้เละนะเพราะว่ามันมีนะมันมี
ใช่
texture plant based
ใช่ครับที่ texture ที่เราผัดให้มันกรอบๆนิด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 
ที่เชฟใส่ มีความกรุบๆอ่ะ
แล้วจะบอกว่า นี่คือมังสวิรัตินะเธอ
Sunday brunch ใช่ครับมังสวิรัติครับ
นี่อาหารคนมังนะบ้าไปแล้ว
ไม่มังธรรมดานะ มังสีโสซื่อเก๋เรากาย
ซื้อเก๋เล่าไก่
ไหลจีสี
ไล่สีสี
ไหลปีเอ็งเอ็ง
ไล่ปีเองเอง
เจ๊บอกกุ๊กกุ๊ก
กุ๊ก
จบ
แต่ว่าอะไรวะ แต่ว่าอะไร
มันเป็นภาษาจีนกวางตุ้ง
ผมเป็นคนจีนยังไม่รู้เลย
ไม่จริง
ตอนเนี้ยเริ่มเขินกูละ
ใครทำก็อร่อยเดี๋ยวดูซิว่าใครทำก็อร่อยจริงหรือเปล่า
แกมันอยู่ที่วัตถุดิบวัตถุดิบดีอะไรก็ดี
เธอไม่มีสิทธิ์ชิมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้เชฟชิมก่อน
ครับลองชิมครับ
เชฟชิมสลับ
เชฟ
อร่อยนะกินทั้งจานก็ได้
นี่
โอ้ย
ไม่อร่อยนะผม นิดหนึ่งยังไม่กินเลย
โอเคอ่ะ
นิดหนึ่งก่อนเนาะ
อันนี้นึง
กลิ่นไงกลิ่นตอนนี้
กินชีส
กลิ่นชีสมาก่อน
หอม
ตอนนี้เหมือนสอบปลายภาคอะ ตอนนี้เหมือนสอบปลายภาคอะ
โอไม่เต็ง
โอ้ไม่เต็ง
โอเค เรื่องรสชาตินะครับ คือ
หายแล้ว
เกลือ
เยอะไปเหรอ มันมาแหลมเค็มมาเลยเหรอ
ใช้เยอะไปมาเปรียบเทียบไม่ได้นะครับต้องโคตรเยอะโคตรเยอะโคตรเยอะชิมก่อนจะรู้
นี่นะฮะแต่
เมื่อกี้ผมเห็นแล้วแต่ซอยผมกินแค่นิดเดียวพอผมเห็นแล้วเขาใส่เกลือโคตรเยอะเลย
ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ
คุณมี station ของคุณเขาก็เป็น station ของเขา
อุ๊ยใส่เยอะไปอ่ะทำไงดีวะ
ไม่เป็นไรก็เค็มไป
ผมว่าไม่เค็มขนาดนั้น
อุ้ยน่ารักหนูขอชิมได้ยัง
จริงเหรอ
ผมว่าไม่ค่อยเค็มขนาดนั้น
ผมกินเค็มเพราะอาจจะเจอเม็ดเกลืออยู่พอดีอันนั้นช่วงนั้นมั้ง
ผมขอตรงจังหวะที่แบบ
เออ
ชีสเยอะๆ
หนูชิมก่อนเลยเมื่อกี้ลูกค้าชิมแล้วลูกค้าบอกอร่อยมากเลยของเชฟอีก
ลูกค้าเขาทำบุญ ลูกค้าทำบุญ
เจอละเจอละ
เฮ้ย
ไม่ขนาดนั้นแต่มา
มาที่หลังมาที่หลังมาทีเดียวมันสึนามิอ่ะผมเลย
มาที่หลังรูปหน่อย มันมาที่หลัง
ไม่ขนาดนั้น
มาที่หลัง
ตะกี้อาจจะไม่เจอแต่เนี้ยเจอจริงๆเค็ม
เค็ม
เค็ม
ครึ่งหนึ่งเนี่ย
ไม่ของเชฟเป็นของหวานของหนูเป็นของคาว
อ๋อเพราะมันเค็ม
ของเค็มเนี่ยไม่ใช่ของวะของคาวของเค็ม
กับเนยอ่ะเขาอร่อย
อุ้ยเออว่ะ เออว่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ใช่ป่ะ
คำนี้กูได้แล้วว่ะ
แต่คือ
น้ำ
จังหวะที่เขาตีแป้งแพนเค้กอ่ะ
ใช่ครับ
ผมว่าเขาใส่เยอะไป
ใช่ใส่เยอะไป
มันเลยปลายเค็ม
ใช่ครับ
ไม่ใช่มันไม่ละลายเมื่อกี้กรึบเลย
คือดังกรอบกรอบเลย คือกัดเหมือนกัดเม็ดทรายอย่างนั้นเลยอ่ะ
ก็ถั่วๆเอาแบบแจ็คพอตใครโดนแจ็คพอตไง
แต่จริงๆภาพรวมๆนะภาพรวมๆนะรับได้นะครับจริงๆบางคนก็ชอบกินรสชาติจัดจ้านอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่อันนี้เค็มนะครับแต่ว่าไม่ใช่เค็มจน
อ๋
ปี๊ด
ใช่ใช่ใช่
อ
เค็มอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ก็ถือทำออกมาว่าไม่แย่นะไม่แย่เลยนะทำได้อยู่นะ
ถือว่ารอดเนาะเดี๋ยวปรับปรุงนี่คือครั้งแรกไงเชฟ
ใช้ได้ใช้ได้ ผมคิดว่าเรื่องของวิธีการทำวิธีการจับกระทะหรือวิธีการเตรียมอาหารนะคุณจีน่าใช้ได้เลยนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
แต่จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องบอกนะว่าด้วยชีสต่างๆเนี่ยหรือว่าเนยต่างๆเนี่ยนะฮะวัตถุดิบดีถ้าดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับทำอะไรออกมาผมว่าก็กินได้อร่อยอยู่แล้วแหละต้องขอบคุณนะครับวัตถุดิบดีนะครับจากอารีนะครับเป็นแบรนด์เนยและชีสนะครับจาก
ใช่
KCG ด้วยนะครับแล้วเจอใหม่ครั้งหน้าครับว่าเราจะเนรมิตเมนูอะไรที่ง่ายแสนง่ายและคุณเองก็ทำได้กับ Yes Chef โอนะเตงเจอกันใหม่บ๊ายบาย
โอ้นะ สวัสดีครับ